ครับ
แตก
ปังคักปังแน่แตกคักแตกแน่เนาะ
แตกสามตัวบนสองตัวล่างอีกเนาะ
ครับผมได้ลอตเตอรี่สามตัวท้ายนะครับผม
อืมสาม
สาม
รางวัลที่หนึ่ง
ตัวท้าย
ตัวท้ายก็ได้
ใช่ได้ลอตเตอรี่สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งสิบใบ
สิบใบ
สิบใบ
เป็นเลขคำนวณผมมันได้ผมคำนวณออกมาได้หนึ่งเก้าหกผมก็ไปหยิบลอตเตอรี่มาเสี่ยง
ป้า ป้า
มาเสี่ยงว่าเลขเข้าบ่น่ะความหมาย
เลข
สามตัว
ของเราน่ะ
กระบอก
ท้ายสิบใบ
แมน
ใบละ
หนึ่งเก้าหกใช่
หนึ่ง
ใบ
ไหมพี่บ่าว
เก้าหก
ละสี่พัน
สี่สิบเป็นสี่สิบ
แม่นบ่
สี่หมื่น
ครับผม
คูณเอาเด้อพี่น้อง
อ่า
แล้ว
นั่นนะครับผม
ส่วนต่างอีก
ส่วนต่างอีก
ส่วนต่างอีกนะครับผม
เออ
โอ้โหแสนแตก
อ่าแล้วก็คนละส่วนกับเจ๊ดำ
คนละส่วนเพราะผัวกับเมีย
โอ้ของใครของมัน
คู่นี้จะซื้อไม่เหมือนกันนะครับผม
โอ
อื้
ต่างคนต่างซื้อ
ม ปัดโทษ
มีสถิติงวดที่ผ่านมาให้ดูไหมคะพี่
รวยยกบ้านคนนี้
มีครับผม
บ่าว เอาหลายๆช่องก็ได้ทั้งนั้น
นี่นะครับผมงวดที่แล้ว
อืมแม่นอีหลี
หนึ่งหกนี่เลขคำนวณผมงวดที่แล้วก็
ใช่นี่แหละใบนี้แหละ
อืมแม่น
ปล่อย
นี่คำนวณเล่าอีหลีน่ะ
งวดที่แล้วก็
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะ
อืม
เก้าหนึ่งหก
ครับผม
แต่ว่าพี่บ่าวไปหยิบลอตเตอรี่ได้หนึ่งเก้าหก
อืม
ใช่หนึ่งเก้าหก
มันหาเก้าหนึ่งหกบ่มี
แมนไปเลยเอาหนึ่งเก้าหกมา
ถือ
ก็เลยถูกซ้ำ
ถึกซ้ำ
<laughs>
ว่านั่นก็ไปเห็น้ลอตเตอรี่เห็นเลขทะเบียนรถเจ้าของกระถือ
โอ ย แม่
อืม
สามตัว
นี่
ยอมรับอีกเลย
นั่นล่ะคนดวงเฮงซื้อจังไดก็ถูก
อืม
ก็วันนั้นก็เหมือนวันนั้นที่ไปวัดสามณีที่ไปเจอพ่อยาพ่อยาบอกว่าไอ้บ้าวมาซื้อลอตเตอรี่นะ
อ่า
ผมก็ไปหยิบนะได้มาอีกสองใบไอ้ห้าแปดสี่สามตัวท้าย
เนี่ย
แม่น
เบิ่งแน่
อืม
ซื้อน้ำกัน
ซื้อนำกันแล้วพ่อยาเรียกนะแต่จะไม่ซื้อแล้วงวดนั้น
อืม อืม
เออ
นี่คือสถิติงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง
ครับผม
บ่ทันได้แม่นงวดนี้
อืม
งวดนี้ก็สูตรคำนวณก็ทำไว้เสร็จแล้วนะครับผม
ค่ะ
เผื่อใครได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ก็จะปล่อยให้ก่อนแล้วก็พี่บ่าวฝันดีก็จะมาบอกต่อ เอฟ ซี อีกทีนึงนะครับผม
พี่บ่าว
ค่ะ
ครับ
ยังไม่ฝันเหรอคะ
อันนี้เป็นสูตรคำนวณของพี่บ่าวนะครับที่ต่อว่ายังไม่ฝันนะครับผม
แล้วยังไม่ได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
ยังไม่ได้หยิบจับลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ยังไม่วางขาย
เพราะว่าพี่บ่าวนี่ต้องคำนวณเลขออกปุ๊บคำนวณปั๊บแล้วก็ต้องไปหยิบลอตเตอรี่มาเสี่ยงมาฝัน
มาเสี่ยงครับผมมาฝัน
จะได้มั่นใจแล้วจะรีบไปเอามาอีก
แต่ว่าหยิบมาแล้วสมมติหยิบใบนี้มาแล้วถ้าฝันดีก็ไปหยิบซ้ำ
อ๋อ
คือไปเอาซ้ำนะครับผม
ก็แสดงว่าฝันดีตอนนี้เข้าไปซ้ำได้ตั้งสิบใบ
อืม
ครับผมตอนแรกก็หยิบมา
อืม
สองใบว่าสามใบผมไปหยิบมาจากในอุดรแล้วก็พอฝันดีผมก็ไปซ้ำนะครับผม
แต่เรายังบอกอยู่ถ้าเราฝันเห็นพญานาคเราสิถูกเลขก็ถูกตลอด
เออแมน
ครับผม
ของเรา
อีดี
ผมก็บอกอยู่ถ้าผมฝันเห็นพญานาคผมจะถูกเลขแต่ถ้าฝันไปอย่างอื่น
ถูก จะไม่ค่อย
ส่วนมากไม่ค่อยถูกนะครับผม
ถ้าฝันเห็นพญานาคที่ไรเนี่ยยังไงก็ถูกแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหน
ยังไงก็ถูก ใช่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับผม
แต่คือนี่ละไปเย็บลอตเตอรี่ขนาดสูตรคำนวณมันออกมาเก้าหนึ่งหก
ครับผม
ยังไปเย็บได้หนึ่งเก้าหก
ได้ลอตเตอรี่
เลขท้ายสามตัว
อืม พญานาคซอย ซอยคักอีหลี
เพราะว่าไปหาอยู่แผงลอตเตอรี่มันบ่มีเก้าหนึ่งหกมันบ่ค่ะพี่บ่าว
ใช่ครับผม วันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมสูตรคำนวณก็ หางเดียว ฟันมาหางเดียวเลยนะครับผม
เว้าสะก้อนตัวใดหางเดียว
แปดสามห้า
เท่านี้
ครับผม
โอ้
ล่างเจ็ดห้า
ก็พี่บ่าว
เท่านี้
อืม
จะไม่ให้เยอะ
พี่น้อง
ของพี่บ่าวก็นี่นะ
สูตรคำนวณสูตรคำนวณแปดสามห้าล่างเจ็ดห้า
หลายๆสูตร สามสูตรใช่ไหมคะพี่บ่าว
สามสูตรไอ้สูตรนี้นี่ก็ลงเหมือนเดิมอีกตอนคำนวณมาสามสูตรก็ลงเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ
มันชนกันเลขอะไรคะพี่
มาเลขมันชนกันแปดสามชนกันเยอะ
อืม
แปดศูนย์แปดศูนย์กับห้าศูนย์
อัน
ค่ะ
ก็มันชนกันสองสูตรเลยเอาลงไว้ด้วยนะครับผม
อืม ครับ แต่ว่าตัวกันออกมาเด็ดๆคือแปดสามห้าครับ ตัวใดก็ล่าง
ล่างเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ล่างเจ็ดห้า
อันนี้เป็นตัวที่มันชนกันเยอะแต่ตัวที่มักก็คือแปดสามห้ากับแปดสามกับแปดห้าถ้าเป็นสองตัวนะครับผม
ถ้าเป็นเลขที่พี่บ่าวมักชอบ
อืม
ครับผม
พิเศษ
นี่ก็จะไปหยิบจับลอตเตอรี่พวกนี้นะครับผมแปดสามห้านี่นะครับผม
ค่อยตามความฝันพี่บ่าวอีกเนาะ
ใช่ครับผม
แต่ว่าสูตรคำนวณนี้ได้ออกมาตามนี้
ตามนี้
คัดให้เน้นๆแล้ว
ครับผมตัวที่เน้นก็คือตัวที่ขีดเส้นใต้นะครับผม
ค่ะ แต่ว่าสามตัวพี่บ่าวให้เม็ดเดียวตลอดเนาะ
ครับผม
แล้วก็ไปสลับเอา
ไปสลับเอานะครับผม
เป็นตัวเลขที่คำนวณยังไม่ได้ฝันนะคะเพราะว่า
ยังไม่ได้ฝันนะครับผมเป็นเลขคำนวณ
ถ้าจะฝันต้องไปหยิบลอตเตอรี่มาก่อนใช่ไหมคะพี่บ่าว
ต้อง ให้ได้หยิบลอตเตอรี่มาก่อนแล้วก็เอามาถึงก็ ก็จะตั้งไว้ที่หน้ารถแล้วก็จะอธิษฐานเพราะที่หน้ารถพี่บ่าวก็จะมีพระมีปู่พญานาคอะไรพี่บ่าวตั้งไว้หน้ารถก็
ค่ะ
ฝันว่าถ้าจะให้ เลขออกตัวนี้ก็ขอให้ฝันดี
แล้วก็ถ้าพี่บ่าวฝันเห็นพญานาคว่าก่อนที่พี่บ่าวฝันเห็นพญานาคเนาะแล้วบอกว่าถ้าพี่บ่าวฝันเห็นเมื่อไหร่คือถูกหวย
ครับผม ครับผม
ตลอดทุกงวด
ใช่ทุกงวด
พูดเลยว่าทุกงวด
ทุกงวดแต่ก่อนเห็นพญานาคงวดก่อนโน้นที่หยุดทำช่อง YouTube ไปเนี่ยยังบอกกับเจ๊ดำเลยตอนเช้าเนี่ยขี่ซาเล้งกันไปไปขายของบอกเจ๊ดำบอกว่าไปซื้อเน่แปดหนึ่งสองงวดนั้นที่ว่าออกแปดหนึ่งสองนะ
ค่ะ
ก็โทรมาซื้อถูกนะครับสามตัวตรงบอกเจ๊ดำถามว่าฝันยังไงผมบอกว่าฝันเห็นหนองน้ำใหญ่พญานาคอยู่ในหนองน้ำถูกเจ้ยในตอนเย็นนะครับผม
ค่ะ
อืม
และที่ฝันว่าเบิกทรัพย์พาลงไปเอาสมบัติก็ถูก
ไปเอาก็ถูกทั้งบนทั้งล่างแต่พองวดก่อนนั้นที่หลุดก็
เอาเพิ่งแปดถูก
ไม่ได้ฝันเห็นพญานาคฝันเห็นแต่ผี
เด้
แล้วก็งวดที่ผ่านมาล่าสุดงวดวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาก็ว่าได้ลงไปในในหนองน้ำนี่
นี่ นะหนองน้ำหนองลงนี่กับปู่พา
ในหนองลงนี่
อืม
ลงไปเอาสมบัติถูกอีก
พี่บ่าวก็ ก็มั่นใจว่า
ผมมั่นใจว่าถ้าพี่บ่าวฝันเห็นพญานาคนี่คืองวดนั้นถูกแน่นะครับผม เอฟ ซี
จะถือว่าถือลอตเตอรี่เลขท้าย
สามตัว
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
สิบใบ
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 แล้วก็ส่วนต่างแล้วก็หกหนึ่งอีกใช่ไหมตัดสองตัว
ครับผม หกหนึ่งอีก
ถูกยกขั้วถูก
ถูกยกครัว
ถูกยกครัวจริงด้วย
ทั้งลูกสาวทั้ง เมียทั้งเจ๊ดำเนาะทั้งพี่บ่าว
ครับผม ครับ แต่เสียผมเสียดายของเจ๊ดำนั่นแหละครับผมไม่ได้เขียนสามตัวตรงใน เอฟ ซี เพราะว่าเราไปเจาะแต่ว่าที่ตัว
มีแต่พูด
มันเป็นป้ายขาวเนาะไม่ใช่ป้ายแดง
อืม
อยากได้สีแดง
ใช่เราก็เอาว่าแดงจึงคึงนะครับผม
<laughs> ก็เลยเอาแต่เจ็ดเก้าเจ็ดละ
ใช่
แต่ก็พูดอยู่
อืม
ไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้คือสูตรของพี่บ่าวเนาะสูตรคำนวณ
ใช่ครับผม
มีตัวไหนบ้างนะคะพี่บ่าว
นี่นะครับผม
สามตัว
แปดสามห้า สองตัว ล่างเจ็ดห้า ตัดออกมาขยายออกมา
อันนั้นข้างล่างขยายให้
อ่ะ แล้วแปดศูนย์กับห้าศูนย์มายังไง
มันอยู่ในสูตรคำนวณนะครับผมมันถ้าเป็นเลขดับพี่บ่าวก็จะตัดออกแต่แปดศูนย์กับห้าศูนย์มันอยู่ในสูตรคำนวณที่คำนวณได้ออกมา
อืม
เออเลข
เลยไม่ตัดออก
อืม
เลขดับพี่บ่าวก็ดับเอาอยู่
ดับ
วันนี้มีดับไปให้ไหมคะ
มีนะครับผมจะอยู่ในใบอยู่ใน
ในคำนวณบ่
ใบคำนวณนะครับผม
อืม
อ๋อ
จะตัดออกไปแล้ว
ดับเอาอยู่
ดับเอาอยู่ว่าที่แล้วก็ดับเอาอยู่นะครับผม
พี่บ่าวให้ดับด้วยงวดที่แล้ว
เด่นก็เอาอยู่
ใช่ หมดแล้วให้ดับก็อยู่ บอกแล้วยังไงก็ไม่มา
อืม
ยกไปทางสูงเลยเจ๊ดำ นี่นะครับผมที่คำนวณออกมา นี่นี่ที่คำนวณออกมา
โอ้ สูตรคำนวณ
อันนี้ไม่หวงใช่ไหมพี่
อ๋อ
ไม่หวง
บ่าวให้ดูเลย
ให้ดูเลยไม่
ค่ะ
อ๋อสามสามสามศูนย์แปดแปดนี่ก็คือตัดออก
หวง ตัดออก ที่ตัวตัดออกคือเลขดับเพราะพี่บ่าวก็จะมีตำราดูอยู่ที่อาจารย์
อ๋อ
อืม
ให้มา
ค่ะ
อ๋อสามสามสามศูนย์แปดแปดเนี่ยก็คือตีไปดับไปเลย
ใช่ก็ถ้าคำนวณพี่บ่าวก็คำนวณได้เนี่ยเลขหกตัวเนี้ยเอามาจับกัน จับใส่
อืม
ค่ะ
ก็จะจับ
อืม
จับขึ้นมาแบบนี้ ก็จะได้แปดสามห้าเหมือนว่าที่แล้วก็จับขึ้นมาแบบนี้ก็จะได้
ค่ะ
ไอ้เก้าหนึ่งหกนั่นแหละครับผม
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี่ดับ
ค่ะ อันนี้คือที่มาของแปดสามห้าเนาะ
ครับผมที่มาของแปดสามห้า
ค่ะ
สูตรนี้ไม่หวงนะครับผม
อืม อันนี้คือ ดับมีตัวไหนบ้างถ้า
สามสามสาม แปดแปดสามศูนย์
นี่ก็คือดับได้เลย
ดับได้เลย
ดับเอาอยู่เด้อพี่น้องดับ เขียนเลขดับ
งวดที่แล้วก็เอาอยู่นะครับผมนี่สุดงวดที่แล้ว
ดับ
อยู่
มีสามสาม กับแปดแปดใช่ไหม
ครับผม
แปดแปด
นี่ไงดับหกสี่สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง
อืม แล้วก็อะไร
อ่างวดที่แล้ว
ที่ผ่านมา
บ่าว
ดับบน
อ่ะ ดับค่ะ
ดับบน
อันนี้ดับบนอย่างเดียวใช่ไหมพี่บ่าว
ดับบนอย่างเดียว แต่พี่บ่าวก็ย้ำนะว่าดับพี่บ่าวไม่ได้ดับกองฉลาก ดับสามสามสามศูนย์แปดแปด
ดับสามสาม สามศูนย์แปดแปด
ครับผม สามคู่
อืม สามคู่ อ่ะผู้ใดคิดสิซื้อ
ขอชุดลงทุนเลยค่ะพี่บ่าว
ถ้าลงทุนต้องชุดนี้นะครับผม
โอ้
อ่า
นี่ ให้ดูตัวเน้นเลยที่วงกลมให้
ครับผม
นี่เนาะพี่บ่าวเนาะ
นี่นะครับผมตัวเน้น
เด่นเน้นเจ็ดห้าเด้เนาะส่งวงกลมตัวเดียวคู่เดียว
วงกลมนี้ล่างเจ็ดห้านะครับผม
ล่างค่ะออพิเศษเนาะมันเป็นล่างมาปนอยู่โม
ใช่
เจ็ดห้า
จะเขียนไว้แล้วว่าล่างนะครับผม
อ่าอ่าอ่าล่างล่าง
แต่ตัวที่ขีดเส้นใต้คือแปดสามแปดห้าแล้วก็แปดสามห้า ส่วนเน้น
ค่ะ
เจ็ดห้านั้นล่างนะครับผม
ครับแม่
จ้าขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณ
นี่
ค่ะ
ครับ
ครับผมนี่ก็เป็นแนวทางของพี่บ่าวนะครับผม
จ้า
สงสัย ต้องนอนแล้ว
อ่ะขอบคุณพี่บ่าวมากๆนะคะพี่บ่าว
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับผมครับเป็นแนวทางนะครับผม
เดี๋ยวรอตามความฝันอีก
เลขดับเลขเด่นอยู่ตรงนี้หมดแต่คำเด้อเลขดับ ดับบนมีสามสามกับสามศูนย์กับแปดแปด ในส่วนนั้นเป็นเลขที่พี่น้องจะลงทุนหรือบ่ลงทุนกับพิจารณาเอาเองนะครับแต่ว่าบ่าวไต่เราแม่นอยู่นะครับถ่ายคลิปตามนี้นะครับผม
ไม่
นะครับ
ไม่ขาย